โอ้ยสองแม่ลูกเห็นหยังเด้นี่ <laughs> ดีใจพี่น้อง โอ้ยผมมาดีใจบ่ลูก
<laughs> เขาเขามาดีใจ
ฮะ
ว้ามันยังอันนี้ ไม่ดีใจกระดอกกระเดี่ยอันนี้
ชื่นขนาด ชื่นขนาดบ่เฮ้ยมื้อนี้
อ่ะ
โอ
สวัส้ดีพี่น้อง
ชื่นขนาด
พอแล้วลูก
เพิ่นคานลงได้เนาะเฮ้ยเนาะ
ฮะ
ลงได้แล้วนี่ฮะ
ลงได้แล้ว
ปลาเก่งเลยเด้อ อืมพี่น้องเอ้ย
เขามันใส่
มีกินอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
มาด้วยพี่น้องเด้อกินข้าวเด้อ
ครับเที่ยงเด้อบัดนี้พี่น้องก็บ่เที่ยงและสายเติบเลยพี่น้อง มามาพี่น้องเอ้ย ลาบซีนต้มแล้วก็ปิ้งไก่เด้อพี่น้องเด้อ
จุกใส่ติ๊บน้อยมันจะบ่เกะกะนี่
ปลาโถ่ ฮะ
อืมสบายดีจ้า
คนน้อยเขาก็ให้ซักซออยู่
อ้นก็มาแต่ป่าก็หิวข้าวพี่น้องเอ้ย
อ่าสบายดีพี่น้อง
เอาไก่อันให้ลูกนี่
เอา กัดรถบัดนี้
ว่ามันจะกินได้หายไรแล้ว นี่ตอนน้อยเอา ซื้อปิ้งไก่มาพี่น้องซื้อหลายๆนี่เพื่อนน้องลุงเลิกโรงเรียนมาก็กินเลยพี่น้องเอ้ย ซื้อลาบ ซื้อกระน่ากิน
เอาลูกเลยพี่น้องบ่ได้ไปไสเนาะ ไอ้แม่ ไป
ให้ก็น่าเอาลูกน้องเอ้ย
แม่ไป อยู่กับลูกเบิดมื้อมื้อนี้ไปไส
มาแต่ป่าหิวข้าว บ่ได้กินน้ำเออ
มีควายบ่ให้จิรอ
มีอยู่ห่ะ อยากเจอลูกบุกุ้งก็เลยมา
อืม
มาก็คือหายแท้หายบาดเด้อ อยากนม
เป็นแม่เนาะ
ขุดจิโร่ก็พอได้ขุดอยู่ขันสิหาขุดแถวห้วย หักไหม
อืมก็กับพี่น้องเหรอ อืม
คือจางๆให้น้ำปลามาสิเฉย เที่ยง เจียวเพีย
อ่านได้เลย
หันไม่ร้อยนะ หาสิบพันได้เนี่ย
ไปเนาะ
โอ้ยหำเกลือหมูเลย น้อยหนึ่ง เพื่อใส่กระเพาะอาหารเนาะ อืม
แต่บดๆก่อน ตัวยำแรง เบิดได้กระเปียกข่อยให้ข่อยกินเอา จกเขาให้ปั้น
อ่ะที่มา
อืม
ดึงเห็นนะเฮ้ยนี่น้อย
อืม
ขึ้นไก่โวน อืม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  อืมอืมอืม
อืมอืม อืม หัน โอ้ยเสียของแล้ว เอ้า
อ่ะอ่ะอ่ะ เดี๋ยวได้มะเขือ กินเนี่ย
อยากเข้าพี่น้องเลย ไปกินกระดาษแหละ กระดาษมันเอาออกห้าบิงกระปั้นใช้ได้เลย นุ่มผมหอยไหม โอ้ธรรมดา ห้าไปสักกี่ กำกระปั้นแล้วยุ่มผม ขอหน่อย เฮียนมากใจ
เฮ้ยดึงให้ไหนเฮ้ย
อืมอืม
บ่เอาดอกมันสิถิ่มเลย ปิ้งไก่ก็ยากลาบก็ยากเลยซื้อมาสองอย่างเลย
ดีเบิร์ดเป็นแสนเนาะครับเนี่ย
อืม
อืม
หกสิบไก่ ซื้อห้ำให้หมู หัวอาหารแล้วก็ข้าว ซื้อข้าวสิบโล
อืม
กินแล้วก็กินยานอนพักผ่อนก็เจ็บหัว
กรอบกันนอนเลยเลยนะนอนแต่โดนเลย มีคนนอน
บีให้ไหนเฮ้ย มันบีให้ต่อ
อืม นี่ต่อ อืม อืม นี่มือตาอยากเสียบนอนนะนอนนะ เป็นแต่คนขี่เมา อืม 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 อืม
กินน้ำ กินข้าวม่วนใส่ม่วนใส่เลยนะ
อืม เนาะ เดี๋ยวจะออกกระป๋อขนาดนี้เนาะ เอาคลิปนี้กะ สิได้ลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเมนต์ทุกคนเข้ามารับชม ช่องกระดาตาอ้นเด้อพี่น้อง
ลาไปก่อนจ้า
พอคลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบาย